ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงต่อไปนี้ คณะเกศทิพย์ขอเสนอ นิยายตื่นเต้นลี้ลับเร้าใจจนคุณต้องหวาดผวา จะบทประพันธ์ของทิพวรรณแสวงผล แร่โลหะคล้ายเหล็กชนิดนั้น เมื่อถูกเรียกด้วยพลังฌานของฤาษี ผู้ทรงฤทธิ์ จนแร่เหล็กมีวิญญาณ และอิทธิปาฏิหาริย์ล่องหนหายตัวได้ เป็นธาตุอันศักดิ์สิทธิ์ มีอานุภาพเหนืออาคมทั้งปวง ไม่ว่าจะเป็นคาถาอาคมของใครก็ตาม ก็ไม่สามารถบีบบังคับให้เหล็กไหลอันนี้ยอมจำนนได้ จะมีก็แต่คำเชิญอันไพเราะและถูกต้องเท่านั้น ด้วยจิตที่บริสุทธิ์ จึงจะสามารถทำให้ธาตุมหัศจรรย์นี้ มาอยู่ในความครอบครองได้ และใครล่ะ จะได้เป็นเจ้าของ เหล็กไหล คณะเกศทิพย์ขอเชิญท่านฟัง เหล็กไหล
<laughs> เรียบร้อย ตายเกลี้ยงไม่มีเหลือ ยึดของกลางเอาไว้ แบ่งตำรวจคุมรถ ส่วนที่เหลือ บุกตะลุยสวนยาง ถล่มโรงเลื่อยเฮียฮูให้ได้คุณสุประเจต
ครับผม
เรียกตำรวจพื้นที่ใกล้เคียงเข้ามาควบคุมตัวด่วน
ได้ครับท่าน
ผมจะนำกำลังเข้าสวนยางก่อน คุณค่อยนำกำลังไปสมทบทีหลัง ทุกอย่างทำแบบเฉียบขาดรวดเร็วปานสายฟ้า
ครับผม
ตำรวจทุกนาย ตามข้าพเจ้าเข้าสวนยางข้างหน้า เป้าหมายโรงเลื่อยในสวนยางปฏิบัติ
ครับผม
อาจารย์ครับอาจารย์
เออฮะว่ายังไงล่ะคุณหืม
โอ้โหเผลอแป๊บเดียวแอบไปหลับซะแล้วอ่ะ
เอ้ย คุณไม่ไปผมก็หลับนะสิผมง่วงเมื่อคืนไม่ได้หลับเลยเฮ้ย
แย่แล้วแย่แล้วรู้ไหมอาจารย์
อะไร คุณน่ะเหรอเป็นอะไรไปฮะ ก็เห็นว่าแข็งแรงดีไม่เจ็บไข้นี่นะ
มันไม่ใช่ผมแต่พวกที่คุมของไปเป็นคันรถแย่แล้ว
จะเป็นอะไรอะฮะ
ก็ถูกตำรวจยิงกลางทางตายเกลี้ยงไม่เหลือเลยนะเส
เออดีฮะ
พวกตำรวจนอกเครื่องแบบอะลุยไอ้พวกนั้นเละทั้งคันรถเลย
เฮ้ ยสายรายงานเข้ามาหรือเปล่า
ครับ ถ้าผมกับอาจารย์ตามหลังไปก็คงไม่รอดกลับมา ตอนนี้ตำรวจทั้งในและนอกเครื่องแบบเพียบเลย
ตำรวจจะบุกเข้าโรงเลื่อย ในสวนยางหรือเปล่าวะเนี่ย
อาจารย์ถามผมแล้วผมจะไปถามใครล่ะครับ
ว้าว ถามสายของเราสิโถ่เอ้ยคุณเนี่ยทำงานหัดใช้สมองซะบ้างสิ
อาจารย์อย่ามาว่าผมนะที่อาจารย์อ่ะเผลอแป๊บเดียวเป็นหลับเลย
นี่หุบปากนะแล้วก็ใช้ปัญญา ทำงานพลาดบ่อยระวังเหียหัว จะสั่งเก็บพวกเราเข้าใจไหม เพราะฉะนั้นน่ะ เราลงเรือลำเดียวกันแล้วต้องช่วยกันพายเรือและแจว
ถ้าพายแล้วจะไม่ไหวแล้วอาจารย์
เฮ้ย ก็โกยสุดก้าวเลยสิคุณหนีไม่ดีก็ตายเข้าใจไหม
โอบล้อมเข้าไป เข้าไปให้ถึงโรงเลื่อยให้ได้ ระวังนะ
ครับท่านครับเอาไปแยกย้ายกันไปแยกย้ายกันไปแยกย้าย
นี่ตำรวจนะ
เฮ้ยนั่นใครอ่ะ
ยอมมอบตัวอย่าต่อสู้
คนแปลกหน้าดีกว่า
ไม่งั้นจะจับตาย
เฮ้ยตำรวจมาพวกเรา
ตำรวจ
หนีเถอะเร็วหนีเร็วเร็วตำรวจมา
ตำรวจทุกคนล้อมยิงเอายิงเลยยิง
ท่านครับเป็นอย่างไรบ้างครับ
อ๋อคุณ มาเร็วจริง ผมปลอดภัย ไม่ต้องห่วงผมหรอกนะ ทางโน้นเป็นไงบ้าง
เรียบร้อยครับผม
ดีมาก คุณทำงานมีประสิทธิภาพยอดเยี่ยม
ขอบคุณครับที่ชม อีกสักครู่ตำรวจจาก300ยอดจะเข้ามาสมทบครับผม
เยี่ยมเลยครับ
มาแล้ว
ต้องเข้าให้ถึงโรงเลื่อย พวกเราล้อมเข้าไป
ตำรวจทุกนายล้อมเข้าไปเข้าไปให้ถึงโรงเลื่อย
ด้านซ้ายด้านซ้ายด้านซ้ายระวัง
ลงไปลงไปลงไป
ระวังไว้
ยิงเลย
พวกมันโดนยิงตายราวกับใบไม้ร่วงเลยครับท่าน
อย่าปล่อยให้คนชั่วลอยนวล
เข้าไปถึงโรงเรื่อย ยิง
พวกมันร้ายกาจมาก เป็นภัยต่อคนดี
ต้องกวาดล้างให้หมดสิ้นจากบ้านเมืองเรา
เงียบเชียบแล้วนะ คงจะตายเกลี้ยง เข้าเคลียร์พื้นที่ด่วนเลยคุณ ผมจะพากำลังไปทางด้านหลัง
ครับท่านระวังหน่อยนะครับ
ดูสิ
ขอบใจที่เป็นห่วงนะ
มีใครรอดบ้าง
พวกมันตายเกลื่อนเลยครับท่าน ดูครับศพแล้วศพเล่านอนกอดปืนคาพื้นเพียบเลยอ่ะ
ภายในโรงเลื่อยนี่ มีแต่อาวุธสงครามและของเถื่อน
โน่นครับ ไม้แปรรูปกับท่อนซุงซุกซ่อนอีกเป็นจำนวนไม่น้อยเลยทีเดียว
หมุนออกมานี่
ยึดเป็นของกลางให้หมด แล้วก็สืบสวนเพื่อขยายผลถึงผู้บงการ
บางลายแล้วเห็นไหม ตำรวจถล่มโรงเลื่อยของเรายับเยิน ของเราไม่มีอะไรเหลือละคงตายเกลื่อนกลัด แล้วแบบนี้มันจะอยู่ร่วมแผ่นดินเดียวกันไม่ได้แล้วนะ เพราะหรือคงเหลียวเลย หรือไปหลงรักลูกสาวในตำรวจใหญ่ของนั่งเนี่ยทำให้งานของอ้วนผิดพลาดไปหมดเพราะลือเฮ้ยไอ้ทรงคุก
อ้าวพ่อ เรื่องอะไรมาเกี่ยวกากับผมคนเดียวนะครับทำไมไม่ไปว่าอาจารย์นาคินมั่งอ่ะ
อ๋อคุณสงคุดนี่เยี่ยมมาพานอาจารย์นะ
อาจารย์น่าจะช่วยเหลือแต่เขาทำเป็นเฉยอ่ะ
ก็เวลาอาจารย์เตือนคุณ ทำไมคุณไม่ยอมเชื่อฟังผมเลยเฮ้เอาแต่ใจตัวเองและผู้หญิงคนนั้นเป็นต้นเหตุนำภัยร้ายมาสู่พวกเรา เพราะหล่อนเป็นลูกสาวตำรวจ
หล่อนไม่รู้เรื่องอะไรกับใครหรอกครับ อยู่แต่บังกะโลเช่าเดินเล่นชายหาด บางเลาะจับตาดูหล่อนมาหมด
เฮ้ยเรื่องมันโง่เง่าสมัยมีดีละ ลูกสาวตำรวจนั้นไม่โง่งมงายอย่างกับลือหรอกเว้ย ไอ้นางนั่งเลยนะนางนกต่อให้กับสายตำรวจอย่างดีเลย งานเราพังยับยงก็เพราะผู้หญิงคงนั่งเข้าใจไหม ต่อไปเนี่ยห้ามหรือติดต่อกับลอง
ผมรักคุณพิมพ์
ความรักนี่ทำให้หรือตาบอกและพาตัวเข้าไปติดกับดักเขาไล่ง่ายๆ
ผมไม่เชื่อเธอน่ารักบริสุทธิ์
ตัวลือจะตายในบางปลายถ้าลือยังเป็นขากรักของลอง จำไว้นะอาทรง ต่อไปนี้นะ ให้หาทางถล่มตำรวจพวกนั่ง
ครับเทีย อาจารย์จะจัดการกับพวกมันด้วยวิชาทางไสยศาสตร์
จัดการโดยดวงที่สุข ให้พวกตำรวจหลับลิ่งสิ่งชื่อสมกับความแข็งของอ้ว ส่งคุก
ครับพ่อ
หรือต้องฆ่าผู้หญิงที่ชื่อพิมพ์คงนั่งให้ได้
ไม่ครับพ่อไม่ครับ ผมรักคุณพิมพ์ครับ
รักหลงมากกว่ารักเตี่ยของลืออย่างนั้นเหรอวะฮะไอ้เจ้
<laughs>
<laughs> ขอบคุณมากครับที่ช่วยให้งานของพวกเราเนี่ยบรรลุผลสำเร็จอย่างเกินความคาดหมาย
อุ๊ยอย่ายกยอพิมพ์จนเกินไปเลยคุณพิมพ์น่ะไม่ใช่เป็นคนเก่งกาจถึงขนาดนั้นหรอกค่ะ
คนไม่เก่งแต่น่ารักอย่างนี้แหละฮะสามารถทำให้คนร้ายเนี่ยตายใจดีครับ งานจึงประสบผลสำเร็จเกินคาด คุณเก่งมากเลยนะ เยี่ยมครับ ถ้าคุณเนี่ยไม่ได้เบาะแสจากบังเลาะแล้วก็หมอผีนาคินพวกเราเนี่ยถล่มโรงเรื่อยกับรถขนของของพวกเฮียฮัวไม่ได้ผลขนาดนี้
<laughs> ขอบคุณค่ะ
งานชิ้นต่อไป เราจะจับเป็น หรือไม่ก็จับตายเฮียฮัวกับสมุนมือดีของพวกมัน คุณน่ะต้องช่วยพวกเรานะฮะ
อุ๊ยแหมเล่นบังคับกันเลยเหรอคะ
งั้นเอาเป็นว่าขอร้องดีกว่านะฮะคุณพิมพ์ เห็นแก่ความสงบสุขของส่วนรวม ไม่ปล่อยให้คนชั่วลอยนวล
ดิฉันเนี่ยจะพยายามนะคะ
แต่คุณเนี่ยก็ต้องระมัดระวังตัวด้วยนะครับ
ขอบคุณค่ะที่เป็นห่วง
ถ้าอย่างนั้นผมขอตัวไปหาคุณพ่อของคุณก่อนนะครับ
เชิญค่ะ ดิฉันจะไปดูเขาเล่นเรือยนต์กันทางด้านนู้นนะคะ
แล้วไปพวกเราเรือว่างหลายลำเลยไปเถอะเราไปแล้ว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 
ว่างหลายลำเลยอะเร็ว
คงจะสนุกดีนะคะ เล่นเรือน่ะ โอ้ดูลำโน้นสิ เล่นโต้คลื่นดีจังเลยน้ำกระจายสวยจัง อนุญาตให้ถ่ายรูปไว้ดูเล่นได้ไหมคะ
เชิญเลยครับคุณพิมพ์ เขาไม่ว่าอะไรหรอกครับ ไม่ต้องขออนุญาตใครเลยครับตามสบายเลยครับ
อุ๊ย คุณทรงครุฑนี่เอง ตายมาตอนไหนคะเนี่ยทำไมดิฉันไม่เห็นคุณเลย
ผมก็คุยอยู่กับพวกขับเรือนี่แหละครับ เห็นคุณดูเรือยนต์พวกนั้นเพลินผมก็เลยไม่กล้ากวนใจนะครับ
<laughs> พูดอะไรอย่างนั้นล่ะคะ
อ้าว ไม่คิดจะถ่ายรูปเรือลำโน้นแล้วเหรอครับ
ดิฉันเปลี่ยนใจแล้วล่ะค่ะ
<laughs> เออทำไมเปลี่ยนใจง่ายจังล่ะครับ
ก็เรือมันแล่นไปไกลแล้วนี่คะ
อ๋อ เสียใจด้วยนะครับ ขอโทษที่ผมมาขัดจังหวะถ่ายรูปงามๆของคุณนะครับ
<laughs> ไม่เป็นไรละค่ะ คุณจะรังเกียจไหมคะ ถ้าดิฉัน จะชวนคุณไปเดินเล่นที่ชายหาดด้านโน้นนะคะ แถวนั้นมีมะพร้าวมาก ดูร่มรื่นดีนะคะ ดิฉันน่ะไม่กล้าไปคนเดียวหรอก ก็อยากทานน้ำมะพร้าวอ่อนด้วยน่ะ
<laughs> โอ้ ด้วยความยินดีเลยครับ และเต็มใจที่สุดเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
บังเลาะสืบหานายตำรวจ ที่มาเช่าบังกะโลพวกนั้น และรายงานเข้าไปหาเฮียรู้ด่วน พวกผมจะขนกำลังมาถล่ม อ้อ และจัดการผู้หญิงคนนั้นด้วย ผมขอตัวก่อนนะ จะไปหาบังมะแอที่ร้านสักหน่อย อ้าว บังมะแอ จะมีลูกค้ามาไหมในคืนนี้ฮะ สายหน้าไม่มีใช่ไหมเออ ดี อ้าวคุณ
มาช่วยบังเขาขายน้ำมะพร้าวเหรอครับอาจารย์
เปล่าครับผมมา และนั่นอ่ะ
คุณพิมพ์ไงครับคุณพิมพ์นี่ญาติของผมครับ
สวัสดีค่ะคุณอา
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นไงครับ ถึงกับมองจ้องหน้าคุณพิมพ์เขม็งอย่างนั้นนะครับ
ก็ คุณเธอน่ารักมากนะสิคุณ
อุ๊ยขอบคุณค่ะ น้ำมะพร้าวนี่หวานไหมคะ
ก็หวานตามธรรมชาติละคุณร้านเนี่ยไม่มีการแต่งแต้มสีสันและน้ำตาลล่ะครับ
ดีค่ะ แต่แหมดิฉันอยากซื้อเป็นทลายแบบนั้นได้ไหมคะ
โอ้
จะเอาไปฝากเพื่อนๆที่บังกะโลด้านโน้นนะคะ
ได้ครับ เชิญครับคุณ รับรองใหม่สดจากสวนเลยครับ เราจะให้คนไปส่ง
อ๋อไม่เป็นไรฮะ ต้องการมากมาผมจะขนใส่รถไปบริการถึงที่บังกะโลคุณเลยครับ
ให้คนงานเอาไปส่งก็ได้นะครับ คุณอยู่คุยธุระกันก่อนนะครับ
ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวผมมา
อย่าลำบากคุณทรงครุฑเลยนะคะ
อ๋อไม่เป็นไรหรอกครับผมยินดีบริการคุณเป็นพิเศษครับ
ดิฉันเกรงใจคุณนะสิคะ ให้คนงานในร้านเอาไปส่งก็ได้ ถ้าคุณว่างเนี่ยไปเดินดูเรือทางโน้นกับดิฉันก็ได้นะคะ
<laughs> ครับได้ผมว่างเสมอสำหรับคุณครับ
ผมเตือนคุณแล้ว แต่คุณดื้อรั้นไม่ยอมฟังคำสั่งของผมเลย นี่คุณอยากให้เฮียว หัวโกรธคุณมากใช่ไหม
อาจารย์ก็ทำเป็นเอาหูไปนาเอาตาไปไล่มั่งก็ได้ อย่าไปฟ้องพ่อของผมว่าผมแอบมาหาคุณพิมพ์ที่บังกะโล
คุณจะไปติดกับดักของลูกสาวในตำรวจนั่นนะ
ไม่มีพยานหลักฐานอะไร ตำรวจหน้าไหนจะกล้ามาจับผมฮะอาจารย์
นี่ คุณกำลังประมาทแล้วรู้ไหม ตำรวจเช่าบังกะโล ของเรามีมากมายหลายหลัง เราควรระวัง แล้วสืบให้ได้ และมีหลังไหนบ้าง ผมจะเอาคนมาจัดการกำจัดพวกเขา ลงทะเลให้สิ้นซาก กำจัดตำรวจแบบลับสุดยอด <laughs> ศพก็ไม่มีมาลอยให้เห็นแล้ว เชื่อผมสิคุณ เลิกวุ่นกับหล่อน
อาจารย์เนี่ย ผมอุตส่าห์ขโมยเงินพ่อมาจ้างอาจารย์แล้วนะ ช่วยทำให้คุณพิมพ์รักหลงผม ตามมาเป็นเมียผมเลย
<laughs> แหมคุณนี่เยี่ยมยอดจริงๆเลยอ่ะสามารถพาลูกชายของเฮียหัวเข้ามาหาตำรวจจนถึงบังกะโลของเราได้อ่ะ เก่งมากครับเก่งจริงๆ ผมขอชมเชยด้วยใจ
ขอบคุณค่ะ มันเป็นความบังเอิญมากกว่ามั้งคะฟลุกนะคะ
ไม่ใช่ความบังเอิญหรือว่าฟลุกหรอกฮะ นิสัยในทรงคุดเนี่ยนะเป็นคนเจ้าชู้เจ้าเล่ห์อำมหิตมาก แล้วก็เป็นคนกล้าได้กล้าเสียอีกด้วย
วิตายคุณรู้ถึงขนาดนั้นเชียวเหรอคะ
เขาได้ผู้หญิงในบางสะพานน้อยเนี่ยมาเพียบเลยนะครับ เขาไม่มีความจริงใจกับผู้หญิงคนไหน เขาอาศัยอิทธิพลของพ่อไปบีบบังคับผู้หญิงมาข่มเหงรังแก ใครขัดขืนก็จะโดนสมุนเขาอุ้มโหดหายลึกลับ แม้แต่ศพก็หาไม่พบ
ตาย อำมหิตจังนะคะน่ากลัวมากเลย
ครับ ผมก็เลยเป็นห่วงคุณน่ะ นี่อย่าไปไหนในที่เปี่ยวกับนายทรงคุดเป็นอันขาดนะ บางครั้งเนี่ยผมยังกลัวคุณพลาดท่าเสียทีเขา
พิมพ์จะพยายามระวังตัวค่ะ ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วง
ผมมั่นใจว่า เขาคงจะคิดไม่ดีไม่ร้ายกับคุณน่ะเหมือนกับที่เขาเคยข่มเหงผู้หญิงอื่นมาแล้วอ่ะ
ค่ะต่อไปเนี่ยพิมพ์จะระวังตัวให้มากกว่านี้
เขาอยู่กับหมอผีนาคิน ไว้ใจไม่ได้หรอกนะฮะ เขาอาจใช้วิชาทางมนต์ดำ กำจัดคุณ ผมสังหรณ์ใจจัง
วิชามนต์ดำเหรอคะ
อ้าวนี่เป็นอะไรไปอ่ะคุณทำไมนั่งเอามือเท้าคางตาลอยแบบนั้นน่ะ นี่คิดอะไรเหรอ คุณพิมพ์
คะ คุณ แหมแอบมาข้างหลังพิมพ์อย่างนี้
ใจลอยคิดถึงใครกันฮะ เขาคนนั้นหรือเปล่า
เขาคนนั้นน่ะใครเหรอคะ
ก็ลูกชายเฮียหัวก็คุณทรงคุดไงล่ะครับ
อุ้ยเปล่าละค่ะ เรื่องอะไรพิมพ์จะไปคิดถึงคนชั่ว
ผมยาวคุณเล่นนะครับ <laughs> เห็นคุณซึมไปอ่ะนี่ไม่สบายหรือเปล่าครับ
เปล่าค่ะพิมพ์สบายดีแต่ว่า
มีอะไรอ่ะก็บอกนะครับอย่าเก็บไว้ในใจคนเดียวผมน่ะยินดีรับใช้ครับ
คุณเนี่ยช่างดีกับพิมพ์จริงๆนะคะ คนดีอย่างคุณน่ะหายากนะ
ขอบคุณครับ
คุณพ่อของพิมพ์น่ะจะอยู่ที่นี่อีกนานไหมคะ
จนกว่างานราชการจะเสร็จแล้วครับ ถ้ากรุงเทพอ่ะส่งนายตำรวจมาใหม่ พวกเราก็หมดหน้าที่ คนใหม่ก็รับไปทำแทน นี่คุณอยากกลับกรุงเทพเหรอ
เปล่าค่ะ
กลัวเหรอครับ
ก็เป็นธรรมดานะคะ แต่มีคุณพ่อแล้วก็มีคุณ พิมพ์ก็สบายใจขึ้น พิมพ์ไม่ชอบอยู่ในสถานการณ์ตึงเครียดแบบเนี้ย พิมพ์ชอบธรรมชาติชอบทะเล ถ้าไม่มีเรื่องร้ายนะพิมพ์จะสบายใจมากกว่านี้
ผมสัญญา ว่าจะปกป้องคุณด้วยชีวิต
เออนั่นอ้ายช่วยด้วย
อะไรครับคุณพิมพ์
งูค่ะ มันเลื้อยมาทางนี้แล้วช่วยพิมพ์ด้วยค่ะมันจะกัดพิมพ์
งูเห่า ระวังนะครับมันเป็นงูเห่าอะ
ช่วยพิมพ์ด้วยค่ะมันจะมาหาพิมพ์แล้วอ้าย
ถอยไปครับคุณ ผมเอง
ระวังนะคะนั่นมันพุ่งเข้ามาหาคุณแล้ว
เฮ้ยอย่าโอ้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  งูกัดผมอะโอ้
คุณถูกงูกัดมาค่ะขึ้นรถมาพิมพ์จะพาคุณไปส่งโรงพยาบาล
เป็นไงบ้างล่ะ
ปลอดภัยแล้วค่ะคุณพ่อแต่ว่าต้องรักษาตัวต่อไปอีก
ผมทราบเรื่องร้ายจากยายพิมพ์ ก็เลยรีบมาเยี่ยมคุณเลย ทางโน้นน่ะให้ลูกน้องควบคุมสถานการณ์ไปก่อน
ขอบคุณครับท่านที่กรุณาผม ผมคงไม่เป็นอะไรมากแล้วครับพักสักวันสองวันก็จะกลับไปทำหน้าที่ตามเดิม
สำหรับตอนนี้นะ ช่วยชีวิตคุณก่อน งานเอาไว้ทีหลัง
ขอบคุณท่านครับผม
ถ้าคุณหายเป็นปกติดีแล้ว ผมจะให้คุณมั่นกับลูกสาวของผม
ท่าน
คุณพ่อ
อาจารย์จะไปกับผมไหม
อ้าวเอ๊ะ ไปไหนกับคุณน่ะ มีงานอะไรรีบร้อนป่านนั้นน่ะ
ไปสังหารพวกนั้นน่ะสิครับ
พวกนั้นน่ะมันพวกไหน
ตำรวจที่อยู่ในโรงพยาบาลไงล่ะครับ เร็วครับเดี๋ยวจะไม่ทันไปขึ้นรถกับผมเลยผมเตรียมลูกน้องไป2 คนแล้ว
นี่ผมยังไม่รู้สายปลายเหตุ จู่ๆจะรีบไปจัดการคนอื่น กลัวจะไปให้คนอื่นเขาจัดการเราแหละสิ
อาจารย์กลัวเหรอ
เอ้ย กลัวนะไม่กลัวหรอกคุณ แต่จะไม่กล้าบ้าบิ่นแบบคุณหรอก
อ้าวอาจารย์นาคินนี่ผมชวนไปช่วยจัดการสังหารศัตรู แต่อาจารย์กลับมาย้อนว่าคนกันเองซะแล้ว แบบนี้ จะเรียกว่าลงเรือลำเดียวได้ยังไงครับ มือไม่พายยังจะเอาเท้าราน้ำอีก
มันไม่ใช่อย่างนั้น ไอ้ที่ผมถาม ก็เพราะว่าหาความปลอดภัยไว้เป็นหลักประกันความตายต่างหากเล่า
อาจารย์ไม่กล้าเสี่ยงกับผมใช่ไหม
มันก็เสี่ยงแต่เสี่ยง แต่ตายอ่ะยังไม่อยากจะตายหรอกคุณ
นี่ บอกผมมาคำเดียวอย่าโยกโยจะไปหรือไม่ไป
แล้วถ้าผมไม่ไปกับคุณล่ะ
ก็เลิกคบค้าสมาคมกันไปเลย
อาจารย์นี่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งใจร้อนคุณทรงครุฑ
ผม
ถ้าผมตอบคุณว่า ไปด้วยล่ะคุณจะว่ายังไง
อาจารย์ <laughs>
เราทั้งคันรถ มีกันแค่4 คนเนี่ยเหรอ ดูนั่นสิตำรวจนับ10เอ้ยมันจะไหวหรือคุณสงครุฑ
ท่านผู้ฟังที่รัก เหล็กไหล จากบทประพันธ์และบทละครวิทยุของทิพวรรณ แสวงผล จากการแสดงของคณะเกศทิพย์ รัฐยาให้เพลงและเสียงประกอบ ผิวเผือกแห่งรุ่งสยามบันทึกเสียงกระยาจิรพงศ์ควบคุมการแสดง รุ่งสยามดำเนินงานได้ผ่านท่านผู้ฟังไปแล้วสำหรับวันนี้ ขอเชิญท่านติดตาม เหล็กไหลในตอนต่อไป ซึ่งคณะเกศทิพย์ จะได้เสนอเพื่อความบันเทิงแก่ท่านเป็นประจำในเวลาและทางสถานีเดียวกันนี้ก่อนจากกัน ขอให้ผู้ฟังทุกท่านจงโชคดี มีความสุข สวัสดีครับ